สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็คลิปนี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้ว EP แล้วคือ EP 1 ครั้งนี้ก็เป็น EP ที่ 2 เกี่ยวกับเรื่อง การเริ่มต้น ทำบอนไซมัลเบอรี่ ก็คราวที่แล้วผมได้ตัดแล้วก็ได้ขุด บางส่วนแล้วก็มาแช่น้ำไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะทำยังไงต่ออะไรยังไงต่อ ก็เดี๋ยวไปดูกันก็อันดับแรกก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็ต้นคลิปผมได้ให้ดูไปแล้วว่าการผสม ดินของผมเป็นดินถุงนะเป็นดินถุง ผมเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นั้นเองคือไม่มีอะไรมาก ผมก็ใช้แค่ดินแค่นี้แหละเป็นดินถุงแล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสม ก็เพื่อต้นคลิปผมอาจจะเป็นไม่มีบรรยายไม่มีอะไรไง ผมก็ให้ดูแค่นั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาดินตรงเนี้ยมาใช้ในการ ลงกระถางของเราวันนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนี่นะเพื่อนๆที่ว่า เราแช่น้ำไว้คราวที่แล้ว แล้วผมก็ไปได้มาใหม่อีกต้นหนึ่ง ต้นไหนต้นนี้นี่ผมไปขุดมาใหม่อีกต้นหนึ่ง เป็นต้นใหญ่พอสมควร <coughs> แล้วก็ในนี้ผมก็ได้มาอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน ที่ผมมาแช่กระถางในนี้ ก็เป็น2ต้นเดี๋ยววันนี้ก็จะใส่ประมาณ5ต้น เราจะใช้ประมาณ5ต้น แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะลงกระถางอะไรยังไงจะตัดแต่งยังไงเอ็นไปทางไหนอะไรยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะเพื่อนๆ5ต้น1 2 3 4 5ทีเนี้ย ที่มันยาวๆเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะตัดนะตัดให้มันเหลือสั้นๆแบบต้นเล็กเนี่ย เพื่อนๆสังเกตนะจะมีตาเนี่ยเห็นไหมจะมีตา ใช่ไหมแต่ว่า เดี๋ยวผมก็จะตัดให้มัน เนี่ยให้มันเหนือตาขึ้นมาตรงนี้เป็นช่วงโคนนะ รากเนี่ย ผมตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะ ตัดเอาแค่ตรงนี้เลยเอาแค่ต้นอย่างเดียว ไปไหนล่ะ ผมก็จะตัดแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมา แบบต้นนี้ใหญ่หน่อย ตัวนี้ก็เล็มๆมันได้เล็มๆไอ้ส่วนที่ว่ามันไม่น่าจะออกแล้วอะ ตรงเนี้ยที่มันตายแล้วอะเล็มมันออกเลย แล้วผมก็จะตัดเหนือตาตรงเนี้ยขึ้นมาผมจะไว้สองกิ่งเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดเหนือตานี่ออกมาคือบังคับให้มันออกตานี้ตานี้อะไรเงี้ย ตัดไปเลยตรงนี้ก็จะ ให้มันเหลือตานี้ไว้ ก็จะตัดเหนือตานี้ขึ้นมาเลย จะไว้แค่นี้ ส่วน ต้นนี้เราก็ดูทรงว่าจะจัดแบบไหน จะเอนหรือว่าจะตั้งตรงแต่ว่าตั้งตรงนี้ก็สวยนะแล้วก็เอนลง ถ้าสมมติว่าเป็นต้นแล้วก็เอนลงทีนี้เราก็มาดูตานี่มีตาตรงนี้ ตรงนี้ เราต้องการบังคับให้มันออกสองตาเนี้ย ใช่ไหมเราก็ตัด เหนือไปเลยเหนือสองตาเนี้ย ตัวนี้ก็ทิ้งไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ถ้าเราตั้งตรงขึ้นมาแบบเนี้ย แต่ถ้านอนแบบนี้มันก็ไม่สวยใช่ไหมมันต้องตั้งตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวรากตรงเนี้ย ผมก็จะเล็มๆออกบ้าง นะให้มันโผล่ขึ้นมาเหลือประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็ตัดเหนือตามาเหมือนกัน มีสองตาตรงนี้ ก็ตัดเหนือตาไป ตัดเหนือตาส่วนกิ่งเล็กเนี่ยกำลังแตกกำลังออกเลย ผมกิ่งเล็กเนี่ยผมจะเอาไว้ก่อน จะเลี้ยงให้กิ่งเขาใหญ่ก่อน จะเลี้ยงให้กิ่งเขาเริ่มใหญ่สักนิดหนึ่งก่อน ส่วนอันนี้เป็นแผลสวย นะจะเป็นแผลสวยเลย ผมก็ต้นนี้ผมก็น่าจะตั้งตรงเหมือนกัน นี่แล้วก็ตัดเหนือตาขึ้นมานี่มีตาเดียวตรงนี้ เหนือแผลแล้วก็บังคับให้เขาออกตานี้แล้วก็ตัดตรงนี้ไปเลย ตัดแล้วทีนี้ อ่ะมาลงกระถางกัน นี่นะ ลงกระถางกัน อันนี้ มีกระถาง6 นิ้วนะ กระถาง6 นิ้วมันแอบเนี่ยแบบเนี้ยผมจะใส่กระถางไม่ได้เห็นไหม มันอยู่ที่กระถางด้วย ถ้ากระใส่กระถางไม่ได้เดี๋ยวผมจะตัดรากเนี้ย ออกทิ้งเลยรากใหญ่เนี่ย ผมจะให้เหลืออยู่ฝั่งนี้อย่างเดียว แต่รากใหญ่เนี่ยผมตัดทิ้งไปเลย เนี่ยก็จะลงกระถางได้แบบเนี้ย ใช่ไหม รากที่มันกระเดงกระเดงขึ้นมา กระเดงขึ้นบนน่ะ แล้วก็ตัดทิ้งได้ไม่มีปัญหา บางรากที่ว่ามัน ฉีกขาดเนี่ยตัดทิ้งไปเลย แล้วก็จะมาใส่แค่นี้แหละ ส่วน ดินที่ว่า อันนี้เกินไปหน่อย ตัดทิ้ง ได้เลย เราจะบังคับให้เขาออกมาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะใส่ดิน <coughs> ดินตัวนี้เราผสมแล้ว ก็เป็นดินถุงธรรมดานะแต่ว่าผมแค่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปอย่างเดียวแค่นั้นเอง ลองก้นอีกหน่อย มันจะได้ <coughs> ยกสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็จัดรากให้มันลงไปข้างล่างอย่าให้มันลอยขึ้นมา ได้แบบเนี้ย นะ ก็ดิน มาใส่รอบๆเลย แล้วก็กบรากเอาไว้ ไม่ต้องกลัวมือจะเลอะมือจะเปื้อนอะไรเงี้ยถ้าเราคิดจะทำการเกษตรแล้วไม่ต้องกลัว ว่ามือจะสกปรก ใช้มือเราเปล่าๆนี่แหละ แต่ถ้าบางคนกลัวไส้เดือนกลัวอะไรก็แต่ว่าดินถุงเนี่ยไม่มีแล้วไส้เดือนไม่มีอะไร เนี่ยแบบเนี้ย เราก็จะได้แบบเนี้ยเดี๋ยวผมก็เอาน้ำลดหน่อยฉีดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูทำให้เสร็จกันเลย นี่ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆทีนี้เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็ไปวางบนชั้นหรือว่าวางอะไรเงี้ยอย่าให้มันลงดิน เพราะถ้าลงดินอ่ะกลัวรากมันจะแยงลงดินเพราะมันเป็นกระถาง เนี่ยก็จะได้ประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยว เราไปดูกันรดน้ำ ทำยังไงอะไรยังไง โอเคเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จสำหรับ เอาราก ลงกระถาง ส่วนที่ว่าผมขุดมา ลงกระถางเรียบร้อยก็คือแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะมาคอยดูกันว่าประมาณกี่อาทิตย์ถึงแตกยอดถึงจะอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับกิ่งที่ว่าผม ตัดไว้อะเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่กระมังแล้วเอาดินใส่แล้วก็แค่เดี๋ยวจะเอาปักไว้อย่างเดียวเพราะที่ว่าผมลงแช่น้ำไม่เฉยอะเดี๋ยวผมก็จะปักลงดินเลย ก็เหมือนกันดินตัวเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวผมก็อาจจะใส่กระมังไว้นั่นแหละกระมังเดิมแหละแล้วก็ตั้งไว้ที่ ในร่มในแดดลำไรอะไรเงี้ย ก็คือเป็นกระมังที่ว่ามันมีรูระบายอากาศระบายน้ำได้ดีก็แค่นั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ